อันนี้ก็เป็นห้างที่โชคทวีเปิดวันแรกเป็นสาขาที่ 14 ในวันนี้นะครับ โอ้ย เบิ่งจากสาขาเป็นจังซี่เนาะ แต่ในวันนี้อยากจะบอกว่ามันสิมีแป้นสินค้าของอ้ายบัวขาวมานำ ก็เลยสิพามาเบิ่งว่ามีหยัง เพิ่งเดินมาเจอ อ้าว เบิ่ง นัวๆ แซ่บๆ เบิ่ง
ของแซ่บตัวนี้พี่
ของแซ่บของนัวอยู่นี่เอง นี่
น้ำปลาร้าพี่แสนชัย
แสนชัยไม่ทำ ทำบัวขาว ถุย ปลาร้าบัวขาว นี่ นี่ เฮ้ย มานี่ นี่ มาตั้งพี้ นี่
พี่ไม่น่าเชื่อ เจ้าของเขามาด้วย
เจ้าของเขาก็มาด้วย คนนี้แหละเจ้าของเขานะครับ เราแค่เป็นผู้ประกาศโฆษณาให้เขา แล้วเจ้าของเขาอยู่นี่อีก นี่คือบอกเลยว่าอร่อยนัวไม่กลัวใคร ปลาร้าบัวขาวของแท้ ฝากพี่น้องชาวลาว อยู่ที่ห้างโชคทวี ฝากไว้นำเด้อ